เมื่อวานนี้นะสสพรรคก้าวไกลนะครับคุณศิริ
ครับ กัญญา
กัญญาตันตระกูลนี่นะฮะ
ครับ
ท่านออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
อ๋อ
เตรียมที่จะตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีในสภา
ต้องบอกว่าคุณศิริกัญญาตอนนั้น
อ่า
ที่ก้าวไกลที่จะจัดตั้งรัฐบาล
อ่า
ถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลได้เป็นนายกพิธาได้เป็นนายก
ครับ อ่า
ศิริกัญญาคนนี้จะได้ดูแลการคลัง
จริงเนี่ย
อ่าคนนี้แหละฮะที่เขาตั้ง
เป็นรัฐมนตรีการคลังเลย
เป็นโมเดลไว้
เรียกว่าเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของก้าวไกลเลย
เศรษฐกิจการเงินของก้าวไกลเลยศิริกัญญา
เออ
โพสต์ว่าไงฮะ
ก็ คุณศิริกัญญาบอกว่าบอกแบบนี้บอกว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจแย่
ครับ
นะครับจะถามนายกรัฐมนตรีแต่ที่สำคัญนะไม่ได้ถามลอยๆนะ
อื ม ครับ
คุณศิริกัญญาบอกว่าที่โพสต์ก่อนเนี่ยเพื่อวันที่จะมีการประชุมสภาเนี่ยนายกต้องเข้ามานั่งฟังด้วยนะ
อ่า
อ่า
อย่าหนีอย่าหนีการประชุมนะนายกนะ
ไม่ได้หนีท่านไปลงพื้นที่
อ๋อทัวร์นกขมิ้น
เออไม่รู้มีหรือเปล่าช่วงนี้
<laughs>
<laughs> ท่านก็ไม่ได้อยู่ในสภา
อ๋อ
คุณศิริกัญญาบอกว่าให้นายกต้องนั่งในสภาด้วยเพราะเดี๋ยวคุณศิริกัญญาจะตั้งกระทู้ถามสดเลย
ครับ โอ้โห
เรื่องของเศรษฐกิจในประเทศไทยว่าตอนนี้มันซบเซามันแย่เหลือเกิน
ฮะ
รวมไปถึงค่าครองชีพ
อ่ะ
ก็ก็แย่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะโรงงานฐานการผลิตอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยก็ปิดตัวลง
อ่ะ
ก็เยอะแยะมากมาย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
เออ
นายกต้องมาตอบตรงนี้ให้ได้
ครับ
นี่นะฮะคุณศิริกัญญาบอกว่าสาเหตุที่ต้องโพสต์แบบนี้และเตรียมที่ตั้งกระทู้ถามนายกเนี่ยไม่ใช่ว่า รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยหรือว่ากระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาไม่ดีท
ครับ
ุกวันเนี่ยเขาพยายามที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้ว
อ่า
แต่ทีนี้คุณศิริกัญญาบอกว่าต้องคิดให้เป็นระบบ
ครับ
และคาบเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ในหลายๆกระทรวงอย่างเช่นถ้าเป็นในเรื่องของมาตรการเรื่องค่าไฟค่าน้ำมัน
ฮะ ครับ
หรือการใช้กลไกท้องถิ่นในการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่
ฮะ
ผู้ที่สามารถบูรณาการข้อมูลและมาตรการต่างๆในภาพรวมได้ดีที่สุดก็คือไม่ใช่ใครเลย
ครับ
นายกเศรษฐานี่แหละ
ฮะ
นี่นะฮะ เพื่อให้สอดคล้องกับการที่นายกนั่งเป็นประธานการประชุมครม.เศรษฐกิจ
ฮะ
ทุกครั้งทุกครั้งเลย
เออใช่ฮะ
เออแล้วท่านจะหลบไปได้อย่างไร
ฮะ
ท่านต้องมาตอบอย่างที่บอกไปว่า
ฮะ
ในมุมหนึ่งของนักการเมืองเนี่ยเขาบอกว่า นายกเศรษฐาไม่ต้องลงพื้นที่บ่อยขนาดนั้นก็ได้
ครับ เออมาอยู่มารับฟัง
นั่ง นั่งบัญชาการที่ทำเนียบเลยและ
ครับ
เรียกหน่วยงานต่างๆที่มอบหมายไปมาตรวจสอบมาตรวจกันบ้านดู
ฮะ
ว่า ผ่านไหม
ถึงไหน
มอบหมายให้ไปเสร็จยัง
ถึงไหนแล้ว
ประชาชนตรงนี้เดือดร้อนแก้ไขยังแต่ตอนนี้นายกไม่มีตรงนี้เลยใช่ไหม
เออ ครับ ครับต้องบอกว่าถึงผ่านมาหนึ่งปีแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านนายกไม่เคยตอบกระทู้สสก้าวไกลเลยหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งปีแห่งความหลังเนี่ย
หาย เออ
ท่านลงพื้นที่ตลอดเลย
มันเจ็บใช่ไหม
มันเจ็บตั้งกระทู้ไปก็เป็นกระทู้เหมือนโยนหินลงน้ำ
เออ อ่า
หายจ่อมหายจ่อมฮะ
โอ้โหอย่างนั้นเลย
ต้องบอกว่า แม้แต่ครั้งเดียวด้วยนะไม่ตอบเลย
ครับ ครับ
นะครับแต่จากคำให้สัมภาษณ์นายกในวันที่สามที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งกล่าวว่าถ้าว่างจะมา
เออพูดอย่างนี้นะ
ถ้าว่างจะมาตอบนะจ๊ะ
โอ้พูดโอ้พูดมันต้องพูดเป็นหลักการไว้นี่หน่อยนะท่านนายกอ่า
แก แกก็บอกว่า ถ้าว่างจะจะจะมาตอบไม่ได้หลีกเลี่ยงอะไร
ครับ ครับ
นะฮะทำให้เชื่อว่าท่านนายกเนี่ยทราบอยู่แล้วว่ากระทู้สดเนี่ยคืออะไรในที่ประชุมเนี่ย
อืม อ่า อืม
และจะเกิดขึ้นทุกเช้าวันพฤหัสเวลาเดิมทุกครั้งทุกสัปดาห์
อ่า
ท่านก็รู้อยู่แล้วเนี่ยต้องมีการตั้งทุกวันพฤหัสแล้วก็ทุกครั้งด้วย
ใช่ ครับ
นะครับจากนี้เราคงจะได้เห็นนายกนะครับท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ยมานั่งบ้างมานั่งเป็นในสภาบ้าง
อืม ครับ
มาตั้งมานั่งตอบกระทู้ถามสดของบรรดาสมาชิกสภาบ้างครับ
อ่า ครับทีนี้ถามว่ามันสดไหมกระทู้เนี่ยโอเคละเพราะว่าคุณศิริกัญญาเขาเปรยมาถึงขนาดนี้
อันนี้ ฮะ ครับ
ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนี่แหละนะฮะมันมันไม่ได้เป็นเรื่องอื่นใดแต่คำว่ากระทู้สดเนี่ยมันจะมีเรื่องอื่นเข้ามาแบบสดๆเลย
ฮะ ครับ
ต่อจากต่อจากเรื่องของปมเศรษฐกิจซบเซานี่แหละ
พูดง่ายๆคือถามปุ๊บตอบปั๊บ
ใช่แต่ตัวท่านต้องมานั่งนะ
ครับ
ไม่ใช่ไปโยนให้คนนู้นคนนี้มาตอบแทนมันไม่ตรงมันไม่ตรงประเด็น
ฮะ ฮะ ครับ
เออ นะฮะ
ก็เป็นการเรียกร้อง
เรียกร้อง
หรือถ้าท่านไม่ว่างก็มอบหมายพี่รุธไปตอบได้ไหม
เออ เราก็ต้องเป็นหนึ่งในคณะทำงานของท่านหรือว่าเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วย
อ๋อ ฮะ
หรือเป็นคณะที่แต่สุดท้ายแล้วเราเราตอบแทนไม่ได้
อ๋อบอกว่าตอบไม่ได้แล้วครับท่าน
เออ มันเป็นเรื่อง มหาภาพใหญ่เลยนะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย
ใช่ คนที่รู้รู้
โรงงานอุตสาหกรรมมาปิดไปกี่รายแล้วล่ะ
เออ
ใช่ไหม
คนที่รู้จริงๆ
เออ
ก็คือตัวท่านเอง
ใช่
มาตอบนะครับนะ
อำนาจมันอยู่ที่ท่านเบ็ดเสร็จไง
ครับ
เรียกมาถามเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ฮะ <laughs>